Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันยามเย็นกับธเนศแอนแปะ Modify Ink นะครับถ้าไม่เย็นเราไม่ถ่ายนะ
ครับผม
เช้าเช้า
ลองง่วงๆ
เช้าเช้าสดใสเราจะไม่ถ่าย
<laughs> เราลองง่วงๆครับผม
เราจะถ่ายเย็นๆ ครับ ก็ เป็นคลิป EP 2ของตัว
ครับผม
MiNi JET
นี่เจ็ด
DFT MiNi JET
ครับผม
ตัวนี้ผมทำ EP 1 ใช้เดี่ยวไปคนเดียว
ใช่ครับ
เรามีลูกค้าถามถึงมีข้อสงสัยเยอะมาก
ใช่ครับ
กับตัวนี้อยากให้เรามาพิมพ์ให้ดูหลายมุม อยากรู้ว่า
ใช่ครับ
1A3 ใช้เวลาเท่าไหร่
เท่าไหร่การทำงานแบบไหนของเครื่องครับ
การทำงานแบบไหน ขาวหนาไหมเปรียบเทียบกับ
ครับ
i 3 2หรือว่า DX 11 2 หัวหรือ 18050 จะเปรียบเทียบกันได้ไหมยังไง
ครับ ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็เลยชวนแป๊ะมา วันนี้เราจะทำอะไรบ้างครับแป๊ะ
ก็จาก ลูกค้าในเพจนะครับที่สอบถามเรามาแล้วก็ใน LINE แอดนะครับของบริษัทว่าสนใจตัว
ครับ
MiNi JET
อืม
DFT ตัวหนึ่งหัวพิมพ์ของเรา
ครับ
นะครับว่าการทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าที่เราลงคลิปไปคือลูกค้าก็ดูเบื้องต้นไปแล้ว
ครับ
แต่เขาต้องการรู้ว่า
ครับ
ในรายละเอียดเครื่องเนี่ยในการรันเครื่องเต็มระบบพวกนี้
ครับ ครับ
เครื่องใช้งานแบบไหนใช้งานง่ายไหมนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยจะทำการปริ้นนะครับรันเต็มระบบนะครับเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าการใช้งานของ
ครับ
MiNi JET ของเราเนี่ย ใช้งานแบบไหนง่ายไหมอย่างเงี้ยครับผม
ครับ เพราะว่าเราใช้คำว่าเจ็ตแล้วเราการันตีเราบอกชัดเจนว่าไม่ใช่เครื่องแปลง
ใช่ครับ
เป็นเครื่องที่ประกอบขึ้นใหม่ใช้
ครับ
Better Print เป็นโปรแกรมเมนบอร์ดใหม่
อือฮึ
มี step motor ทุกอย่างทำงานเหมือนเครื่องข้างๆของแป๊ะ
ใช่ครับเครื่องเจ็ตเลยใช่ครับผม
i302 เหมือนกันทุกอย่าง มีมอเตอร์ มี step ในการดึง มีการ feed กด clean ทุกอย่าง โหลด ink ยังมีเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ลองหยุดแล้ว เราไปสัมมนามา เราหยุดไม่เปิดเครื่อง
ใช่ครับ
3 วัน ใช้ปกติ ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร
เปิดมาพออย่างที่บอกนะอันนี้ของแป๊ะโดยผมเป็นช่างโดยตรงนะก็ผมได้ลองดูแล้วคือต่อให้เราหยุดตัวนี้นะครับที่ช่วงที่เราวุ่นๆในการทำคลิปในตัวเครื่องอื่นอยู่เนี่ย
ตัวอื่น ใช่
ตัวนี้ก็หยุดการใช้งาน 3-4 วันไปเลยนะกลับมาเนี่ยก็บอกตามตรงก็จะมีอาการก็คือแบ่งชั้นของสีบ้างนะครับเราทำการไล่หมึกล้างหัวพิมพ์นะครับ
อ่า อืม
2-3 ครั้งนะครับก็
ครับ
หมึกก็วิ่งมาเต็มสายเต็มระบบดีนะครับก็รันงานสักช่วง
อืม
3-4 เซนเนี่ย ก็จะดีขึ้นไล่เต็มระบบแล้วทีนี้
ครับ แป๊ะกำลังจะอธิบายว่าถึงแม้ว่าเป็น DX11
ครับ
2 หัว 1 หัวไม่ใช้ก็ตัน
แน่นอนครับแน่นอน
แต่ข้อสำคัญคือพอเป็นเครื่องทำเป็น DFT มาตรงรุ่น การซ่อมดูแลมันง่ายกว่า
ง่ายกว่าเยอะง่ายกว่ามันเยอะมาก
ง่ายกว่าเยอะครับ เราลองมาดูงานใกล้ๆลองให้
ครับผม
วันนี้ตากล้องเป็นใครนะครับ
คุณตาครับเปลี่ยนมือกันบ้าง
คุณตั๊ก
วันนี้ผมจะเกิด <laughs> โอเค
อันนี้ดู ความเป็นชั้นของสีขาวนะครับ อันนี้ผมก็ คิดว่าการที่มีสีขาวแล้วเรามองทะลุเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นว่าขาวมันหนาแค่ไหน
ครับ ว่าตัวสีขาวเด่นชัดยังไงแล้วก็เอาตัว
ก็เลยเอา
ถาดรองสีดำมา
ถาดสีดำมาแปะให้ดู
ครับ ในตัวระบบเนี่ยที่พี่ธเนศบอกไปเนี่ย จะสังเกตว่าตัวขาวเนี่ย มันจะลงหนานะครับหนาเพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกคือเป็นตัวหัว
ครับ
DX11 ใช่ไหมครับ
ครับ
การลงของสีขาวเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะนูนขึ้นมาเลยนะครับซึ่งขาวตัวเนี้ย เราก็ อย่างที่บอกกบสีได้นะครับกบสีได้แล้วก็ส่วนที่ลูกค้าถามมาว่าปริ้นงานแล้วใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ ครับ
อย่างที่ดูตามคลิปเราได้เลยคือเร็วกว่าตัว
ครับ
L1800 แน่นอนแน่นอนครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเรามี EP ต่อไปแล้วเราค่อยจับเวลาว่าถ้าเราปูเต็ม
ใช่ครับ
A3 แบบสีเต็มเลยไม่เว้นช่องเนี่ย
ครับ ครับผม
ใช้เวลากี่นาที
ใช่ครับ
ตอนนี้กล้องมาด้านหลัง
ครับ
เราย้ำอีกทีนะครับว่าทั้งเครื่องเป็นเครื่องผลิตใหม่
อ่ะฮะ
อันนี้อะไรนะแป๊ะ
ตัวนี้จะเป็นตัว power นะครับตัว power ตัวนี้จะเป็น power ที่ไว้ก็ปล่อยกระแสไฟนะครับเพื่อเข้าเลี้ยงตัวบอร์ดเลี้ยงตัวถาดลมดูดนะครับ
เข้าบอร์ด ครับ
ตัว24เนี่ยจะเป็นพวกเลี้ยงตัวระบบนะครับระบบ
ครับ
ลมดูดนะครับตัวเลื่อนตัวหัวส่วน42จะเป็นตัวเลี้ยงระบบขึ้นบอร์ดบนบอร์ดไฟนะครับ
ครับก็ตัวที่กล้องดูอยู่ก็คือเป็นบอร์ด
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นบอร์ดของตัว Battle นะครับ
ครับ
Battle Printer นะครับตัวนี้จะเป็นบอร์ดของเขาเลยซึ่ง
ครับ ครับ
ตัวนี้โปรแกรมที่เราบอกว่าใช้เป็น Battle Print นะครับผมใช่ครับ
Pattern Print
แล้วก็ อย่างที่ เราที่พี่เนตรบอกไปก็คือตัวมอเตอร์นะครับตัวมอเตอร์
ครับ
ของตัวหัวพิมพ์คือมอเตอร์
ครับ
X นะครับ
ครับ
ตัวนี้ที่บอกว่ามอเตอร์เป็นมอเตอร์ของเครื่องเจ็ต
เจ็ต
นะครับซึ่งถ้าเรารู้กันอยู่แล้วในตัวเครื่อง L1800 หรือเครื่องเล็กเนี่ยจะเป็นตัวมอเตอร์ที่เป็นตัวเล็กๆซึ่งตัวนี้มอเตอร์ใหญ่เนี่ยคือ1เขาจะสามารถ
เล็กๆครับ
ทนต่อการใช้งานการวิ่งของหัวพิมพ์
ใช้งานหนัก
ใช้งานหนักได้ใช่ครับซึ่งความทนนั้นน่ะ
ครับ
ผมก็ยังคงรู้สึกว่าจากช่างก็ยังคงทนแล้วดูแลได้ง่ายนะครับดูแลง่าย
ครับ
เนี่ยตัวมอเตอร์ตัวปล่อย step
ครับ
Y นะครับก็คือปล่อยตัว
อา
feed ไปเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
นะครับที่จะปล่อยนะครับ
ก็ระบบทั้งหมดเป็นระบบที่ทำขึ้นมาเป็น DFT
ใช่ครับผม
สำหรับตัว DFT โดยตรง
ครับ
นะครับทั้งเครื่องเลยดีกว่า
ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยแล้วก็เราจะมาอย่างที่บอกนะครับลูกค้าได้สอบถามมานะครับเพราะว่าลูกค้าให้ความสนใจมากนะครับตอนนี้ของเราตัวนี้ตัว รุ่นเล็กนะครับก็คือ
ครับ
ตัวงานเนี่ยจะสามารถรันนะครับจะมีถาดรองรับนะครับ
ครับ อืม
ตัวงานจะไม่ห้อยตกลงนะครับไม่ขูดกับหัวพิมพ์นะครับผมรันเข้าสู่ตัวอบกาวนะครับซึ่งตัว
ครับ
อบกาวนี้เราก็จะเห็นหน้ากันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าชุดนี้จะดีตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะสามารถเคลื่อนย้ายได้เป็นชุดนะครับจากเมื่อก่อนเราจะต้องใช้ตัวเครื่องแล้วก็ตัวอบกาวแยกกัน
ครับ ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมครับตัวนี้จะอยู่บนฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับ
ครับแล้วก็ด้านล่างก็มีล้อ
เป็นมีล้อเราสามารถที่จะเลื่อนไปทั้งชุดนี้ได้เลย
อา ครับ
นะครับหรือว่าเราจะยกตัว
ตัวเครื่อง
เครื่องออกได้ตอนขนย้ายอย่างเงี้ยครับ
นะ ครับ ครับ
ก็จะช่วยสะดวกที่บอกคือ1มีการรันที่เป็นช่วงต่อเนื่องนะครับไม่ต้องมีการขยับของตัวเครื่องทำให้ฟิล์มนั้นบิดเอียงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนตัวอบโรยกาวเนี่ยก็อย่างที่บอกตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเคยเห็นอยู่แล้วใช่ครับในตลาดอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ที่เราแนะนำไปเนี่ยเพราะหนึ่งคือราคาที่
ยอดนิยม ยอดนิยม ครับ ครับ
แค่ครึ่ง แสนนะครับแล้วก็
ครึ่งแสน ครับ
ตัวการเคลื่อนย้ายของตัวระบบเนี่ยเป็นระบบเจ็ตแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งมีล้อเลื่อนนะครับ
ครับ
ก็จะช่วยลูกค้าได้สะดวกเวลาเคลื่อนขนย้าย
ครับก็ตัวนี้เป็นแม่ย่านางเป็นตัวโชว์อยู่ที่โชว์รูม
ครับตัวโชงเราใช่ครับ
จะเข้ามาได้เมื่อไหร่ก็
มาได้เลยครับ
มาได้เลย
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกตัวการทำงานของตัวระบบเครื่องนั้นค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับแล้วก็ดูแลง่ายนะครับอย่างที่เราเคยทำตัวคลิปกันไปนะครับตัวนี้เราก็รันให้ลูกค้าดูเพราะลูกค้าสอบถามมาว่าสนใจแต่ว่าการใช้งานเครื่องแบบไหนบ้าง
ครับ ครับ อยากดูว่าเรารันยาวๆแล้วจะโอเคไหม
ใช่ครับ โอเคไหมใช่ครับพี่ก็ตัวนี้เราก็
อา
ให้ลูกค้าดูนะครับว่าการทำงานของตัวเครื่องนั้นน่ะ ค่อนข้างที่จะ smooth ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือตัวเครื่องน่ะเขาอยู่ติดกันกับตัวอบกาวเลย
ครับ ใช่
มันไม่ต้องมีการขยับเคลื่อน
ครับ
นะครับซึ่งจะทำให้ตัวงานเนี่ย ไหลนะครับ smooth รูปเรียบมา
เห็น เห็นรูอย่างนั้นก็มีลมดูด
ลมดูดด้วยใช่ครับ
อาไม่ใช่ว่าทำรูไว้เท่ๆเหมือนกับอา
ใช่ครับเพราะว่าตัวที่เราเห็นเนี่ยอย่างตัวมันแปดที่เราทำกันก็คือจะต้องมีถาดลมดูด
ครับ ต้องเป็นฐานลมดูดอา
ต้องใส่ตัวนั้นถ้าเกิดลูกค้าจับขยับหรือว่ากระดกปุ๊บไม่ได้ระดับไม่ได้ขนาดก็จะชน
ครับ ครับ ครับตัวนี้ก็มีลมดูดด้านล่าง
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกคือตัวนี้จะช่วยในการ ดูดตัวฟิล์มนะครับทำให้แนบลงกับตัวถาดนะครับตัวฐานทำให้ตัวฟิล์มนั้นไม่กระพือชนกับหัวพิมพ์
ครับ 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 ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่อง DFT ตรงผลิตมาเป็น DFT
ใช่ครับ
เพราะช่างโรงงานเขาก็ทำมาเก็บรายละเอียดทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่ครับปัญหาต่างๆที่จะเกิดเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ปัญหาน้อยนะครับปัญหาน้อยจากที่ผมใช้งานเองโดยตรงนะครับไม่ได้มีการอวยหรือว่าอะไรเพราะนี้เราจะคุยกันแบบเรียวๆสดๆนะครับ
ครับ ครับ สด
ว่าเครื่องมีปัญหาแบบไหน เครื่องดีลักษณะดียังไงข้อเสียยังไง
ๆครับ ครับ
นะครับ อันนี้
ก็เราเว้น EP 2 ของรุ่นนี้ไปเพราะว่าเครื่องมาพร้อมกัน
ครับ ใช่เราก็ไปทำตัวต้องลงรายละเอียดในตัวเครื่องอื่นด้วย
ประมาณ 7 หรือ 8 รุ่นแล้วก็ วนไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
ครับ
ก็เลยหลายท่านก็ถามมาว่าเอ๊ะแล้วทำไมมีแต่ EP 1
ใช่ครับ
ครับ
แล้ววันนี้เราจะรันนะครับก็คือที่ลูกค้าถามมาเต็มระบบเต็มระบบแบบไหนก็คือหลังจากที่เราปริ้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับในชุดโปรในงานนะครับที่เราจะไปออกกันในงาน
อืม ปรินเทค
Printex เนี่ยนะครับ
วันที่ 28 เดือนนี้
ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องรีด
ครับ
เป็นออโต้ไฟฟ้า
ออโต้ไฟฟ้า
นะครับซึ่งจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ทำงานอยู่ในที่ไม่ต้อง
ต้องการเสียงเงียบๆ
เงียบๆนะครับไม่ต้องที่ใหญ่มากกว้างเช่นห้องคอนโดตึกพวกนี้
ครับ ครับ
สามารถที่จะทำได้แม้แต่ผู้หญิงนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงที่เวลา
ครับ
เขาทำงานกันเนี่ยเครื่องรีดพี่สังเกตมันจะมีต้องใช้แรงกดกล้ามขึ้นกันไป
อ่า อืม อ่า
โดน100 ตัวก็จบละ
จบละกล้ามาละ
แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบออโต้ไฟฟ้าเช่นอย่างที่บอกคือพอเดี๋ยวเราใส่ ถาดเข้าไปตัวงานเข้าไปเนี่ยเขาจะกดไฟฟ้าลงเองขึ้นเอง
ไปลองทำให้ดู อ่า
นะครับเพราะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะรีด ตัวงานด้วยเลย
ครับ
นะครับเพื่อให้ลูกค้าเห็นเลยว่า ทั้งหมดทั้งชุดเนี่ยในงานเนี่ยเราจะมีราคาที่ว้าวแน่นอน
ครับ
นะครับว้าวแน่นอนให้สำหรับลูกค้าที่เข้าดูใน ที่บูธเรานะครับแล้วก็บอกว่าดูจากคลิปตัวนี้มา
อ่า ครับ
ผมจะมีสิทธิพิเศษให้เช่น
ครับ
ส่วนลดและของแถมด้วย
ครับ
นะครับ จากคลิปต้องบอกด้วยนะจากคลิปแบบสุดหล่อผมอะ ต้องบอกด้วยนะ
ครับ ผมว่าคงไม่มี
ได้ไง
<laughs> แซวเล่นหายง่วงหายง่วง
หายง่วงก็เดี๋ยวอันนี้นะครับอันนี้อุณหภูมิได้แล้วอันนี้ 150 15 วิ
<laughs> อ่า เดี๋ยวเราตัดงานมา
เดี๋ยวแป๊ะจะตัดงานตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรีดให้ดูเลยก็คือว่าทั้งชุดเนี่ยที่ลูกค้า ต้องใช้ ในการผลิตเสื้อเนี่ย
ครับ
ทั้งชุดเลยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะปริ้น จะ ตัดตัวนี้นะครับตัดตัวงานเดี๋ยวผมกดหยุดนี่ก่อน ครับ
เครื่องไม่ได้ stop นะครับ ก็ run ไปยาวๆ
รันไปยาวๆ
ครับ
แต่เดี๋ยวผมต้องตัดตัวนี้มาหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาต หยุดสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวตัดไปแล้วเดี๋ยว หยุดเครื่องสักแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัดตัวงานตั้งหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อย มาเลื่อนต่อใหม่ นะครับ จะตัดช่วงนี้ไปก่อน ก็ตัวงานตัวนี้นะครับจะเป็น Anniversary ของModify Ink ครบรอบนะครับ12
12 ปี
ปี
เนี่ยแปะเอานี้บอลเดี๋ยวผมจับล่างไว้
นะครับ ก็ตัวสีนะครับจะสังเกตว่าสีนั้นจะมีสีเหลืองสีแดงสีหลากหลายนะครับในยามโพเพ
นี่ยังโอเค
ครับสวยสันสีสดสดสวย โอเคเดี๋ยวผมแม็กติดก่อน
ได้ไหมหนีบได้ไหม ถ้ารันไปเรื่อยมันก็จะหนีบไปเอง
ไปได้ไหม
อ่ะติดไว้ก็ได้ครับ
แม็กดีกว่า เดี๋ยวผมแม็กดีกว่า อ่ะครับพี่ธเนศถ้างั้นพี่ธเนศตัดนะกันครับเดี๋ยวผม ก็เวลาเราจะต่อก็สามารถทำต่อได้ง่ายๆนะครับใช้แม็กตัวหนึ่งแล้วก็ แม็กชิ้นงานต่อกัน นะครับก็ ทำให้เป็นตัวระบบ ดึงนะครับ เข้าตัวอบกาวได้ โอเค
อันนี้วาง3โลโก้แล้วไหมปะ
ครับเอาได้นะครับแล้วแต่พี่ชอบเลยครับ เราทำตามใจเรากันอยู่แล้วครับ
เอาอันเดียวแล้วกันนะ
ครับผม แต่พี่จะเอา3ผมให้3เลยนะ ตากล้องอมยิ้มมุมปากอมยิ้มมุมปาก
ผัดกันครับ
ครับผม นะครับผมถือให้ โอเคอันพี่ตอนนี้ก็โชว์เลย นะครับอันนี้จะสามารถอย่างที่บอกคือผู้หญิงนะครับหรือว่าผู้ชายก็ได้นะครับสามารถที่จะ ใช้เครื่องรีดตัวนี้ได้แบบง่ายนะครับเงียบแล้วไม่เปลืองแรงมากเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวผม เอา เทฟลอนให้ไหม
ไม่ทันแล้วปะ
อ๋อไม่ต้องแล้วนะครับโอเค
ไม่ต้องแล้วครับ
เนี่ยครับเขาก็จะรันนะครับเป็นวินาที นับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ครับ
ตัวนี้จะสามารถทำได้เป็น2ระบบนะครับพี่เนตร
ใช่
เป็นระบบ auto แล้วก็ระบบ manual
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นระบบแบบ auto
อันนี้ออโต้
คือพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเขาก็จะกดลงทันทีเมื่อโดนเซ็นเซอร์ใช่ครับ
นับถอยหลัง
ส่วนอีกระบบหนึ่งจะเป็นระบบ manual ก็คือเราจะเลื่อนแล้วเรากดทับเองนะครับอันนี้จะลองให้ลูกค้าดูระบบ
ครับ
manual ไหม
แบบนัวได้ครับ
เราเอาตรงปลายก็ได้มั้งครับ
ครับ
เสื้อเราจะใส่อีกไหมครับ
เดี๋ยวให้แป้ใส่ครับ
สองตัวเอาด้านหลังไหม เราด้านหลังดีกว่านะจะได้แบบนิดนึง หรือว่าจะนี้
อันนี้ก็ได้
ครับผม อันนี้เดี๋ยว เราจะให้ดูเป็นระบบแมนนวลนะครับโดยที่ตัวเครื่องเดี๋ยวตากล้องเข้ามา ตัวนี้ที่เราบอกเป็น auto กับ manual นะครับโดยการกดตัว A ตัวนี้นะครับจะสังเกตว่าตัว A จะหายไปนะครับถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บเป็น A เขาจะเป็น auto ซึ่งพอเวลาเราดันถาดเข้าไปเนี่ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังพอชนเซ็นเซอร์ปุ๊บตัวถาดจะกดลงนะครับแต่เกิดเรากดตัวนี้ A ออกไปตัวนี้ มันจะต้องกดด้วยมือเราเองนะครับ manual ก็คือเวลาเราใส่เข้าไปจากปกติ auto นะครับพอเวลาเขาโดนตัวเซ็นเซอร์แล้วนะครับอันนี้ปุ๊บพอเวลาเขาโดนเซ็นเซอร์เขา จะกดลงใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะไม่กดลงจนกว่าเราจะกดปุ่มเครื่องหมายถูกนี้ ปุ๊บแค่นี้เอง ซึ่งอย่างที่บอกคือความง่ายและก็สะดวกของระบบตัวไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยก็คือ1เราไม่ต้องออกแรงในการกดนะครับพี่เนตเราก็
ครับ
ตัว แรงกดเนี่ยจะสม่ำเสมอนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหมุนปรับแรงกดนะครับตัวนี้ซึ่งเหมาะกับตัวเสื้อนะครับ
ครับ ครับ รู้สึก อันนี้เขาตั้งค่าความจำได้รู้สึกจะสาม
ใช่ครับ3 step นะครับใช่ครับก็จะมีตัวที่เขาตั้งมานะครับอันนี้จะเป็นตั้งของระบบของทางโรงงานเลยนะครับเขาจะตั้งมาคือ
step อ่า ครับ
จะเป็น160อันที่1นะครับอันที่2 ก็จะเป็น170นะครับอันที่3จะเป็น180
ครับ
30วิอันที่4ก็จะเป็น240วิก็จะเป็นสำหรับพวกงานซับนะครับผม
อ่า
ส่วนถ้าเกิดเราจะตั้งเองนะครับตัวนี้พอเรากด ตัวหลอดตัวนี้นะครับเป็นหลอดไฟปุ๊บเป็นตัว A ตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งได้ว่าเราจะเอา ตัวอุณหภูมิและวิเท่าไหร่นะครับได้ถึง2นะครับ AB นะครับเลือกตั้งได้ก็อย่างสมมุติเราใช้งานซับใช่ไหมครับเราก็เพิ่มอุณหภูมิที่200นะครับ60
ครับ
วิตัวนั้นแต่เกิดเป็นงาน DFT เราก็สามารถตั้งเป็น160แล้วก็15 วิได้นะครับอันนี้ก็จะสะดวกอย่างที่บอกเราจะสามารถที่จะใช้ได้เป็นทั้ง2ระบบนะครับผู้หญิงนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราก็จะทำการ
ครับ
ลอกให้ดูนะครับลอกให้ตัวงานให้ดูว่า ตัวงานนั้นน่ะ พอหลังจากรีดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะลอก นะครับได้เลยนะครับแล้วก็ตัวฟิล์มของModify ของเราเนี่ย
ครับ
จะสามารถลอกจากตัวหน้าเตาได้
ครับผมอีกอันหนึ่งไหม
อีกอันเลยครับ
กลับด้าน
สบายแล้วพี่
สบาย
ตกลงเราจะเอา3 อัน 3 อันพอนะครับ
พอ เอาแค่พอแล้วครับ
โอเค
เพราะเดี๋ยวมันจะต้องทับ
ก็ตัวนี้นะครับลายนี้จะเป็นที่ทับสำหรับตัว auto นะครับแล้วก็อันล่างนี่ก็จะเป็นของ
ครับ
manual
อืม
นะครับ ก็อย่างที่บอกคือน้ำหนัก เขาจะเท่ากันหมดเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าแรงกดซึ่งถ้าเราผลิต100ตัวเราก็ไม่ต้องมานั่งกดออกกำลังกายเลย
ครับ
ตัวนี้นะครับ
ก็ชุดนี้เขาจัดโปรอยู่ในงาน
ใช่ครับพี่เนตร
ก็เอาไว้ไปเฉลยกันในงาน
อ้าวได้ครับ
ว่าทางชุดนี้ราคาโปรอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ครับถ้าลูกค้านะครับเข้าไปที่บูธนะครับคือผมจะจัดเราจัดโปรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบอกว่า
ครับ อืม
ดูจากคลิปนะครับหรือว่ามีการแชร์นะครับของ
ครับ ครับ
YouTube ที่เราลงไปนะครับมีการแชร์แสดง การแชร์ให้เราดูนะครับผมจะจัดโปรพิเศษ
อ่า เดินเข้าไปที่บูธแล้วบอก
หักเงินจากของผมเพื่อไปให้ลูกค้า
ปะสุดหล่ออยู่ไหม
ครับต้องบอกงั้นนะต้องบอกอย่างนั้นเลยต้องบอกอย่างนั้นครับผมถึงจะให้
ลดทันที ลดทันทีโอเค
ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว EP ที่เราทำนะครับ
เดี๋ยวให้ดูให้กล้องดูเครื่องอีกทีหนึ่งก็ยังรันต่อเนื่องนะไม่ได้หยุดอะไร
ครับผม เครื่องอย่างที่บอกคือ
ครับ
ถ้าลูกค้าซื้อไปในตัวถ้าบอกคือในตัว ราคา ไม่หนีกับตัว L1800 เนี่ย
อืม
การรันระบบแบบนี้
ครับ
ซึ่งลูกค้าอย่างที่ใช้งานคือก็จะรู้อยู่แล้วในการใช้งานก็จะมีติดขัดอยู่บ้างนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกคือตัวนี้เป็นระบบเหมือนกับเจ็ตมินิแล้วนะครับเขาจะ
ครับ
ทำงานค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ทนนะครับใช้งานได้ต่อเนื่อง สีขาวก็ยังแน่นอยู่เลยนะครับเนี่ยยังแน่นยังหนาอยู่นะครับ
นิ่งครับก็ฐานนิ่งการทำงานเป็นเจ็ตอย่างที่แปลว่า
ครับผม
ครับการวิ่งซ้ายขวาเสียงก็นิ่มครับ
อ่าฮะ
มอเตอร์เดินนิ่ม
เนี่ยตัวปัดกาวสะบัดกาวก็จะใช้อย่างที่บอกครับก็จะเป็นตัวเจ็ตหมดละ
ครับ ก็ถ้าเป็น SME หรือน้องๆกำลังจะเริ่มต้น
ครับ
ตัวนี้ก็ จบ
ใช่ครับแนะนำนะครับผมแนะนำเพราะว่าสำหรับ ลูกค้าที่เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะครับหรือว่า
ครับ
จับธุรกิจที่จะ สร้างอาชีพด้วยตัวเองนะครับรับเป็นจ็อบ
ครับ ครับ
นอกจากเสริมจากงานอาชีพหลักแล้วนะครับตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้
อืม ใช่ครับก็เข้ามา test ได้ก่อนที่จะมีงานวันที่
ครับผม
28ที่เมืองทองธานี
ครับ อ่าฮะ
ปีนี้เรามี 28 29 30 31มี 4 วันก็
13 1 ครับผม ครับ
บิ๊กมากปีนี้ 12 ปี Modify Inc. ก็บูธใหญ่สินค้าครบ
ครับ
แล้วก็แน่นอนราคาพิเศษ
พิเศษใช่ครับ
ครับก็ไปเจอแปะสุดหล่อในงานได้นะครับที่งานนี้
ต้องบอกแป๊ะสุดหล่อนะครับ
ครับ
ถ้าบอกแป๊ะสุดหล่อปุ๊บผมจะรีบวิ่งเข้ามาหาทันที
เขาจะเริ่มปิดช่องเราละ รีบจบดีกว่า
<laughs> เป็นซะอย่างนี้โอเคครับผม
โอเค ครับผมนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ